สวัสดีค่ะ บริษัท Seed to Sustain จำกัดนะคะ เราเป็น Social Enterprise ที่แก้ปัญหาทางด้านสุขภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมมานานประมาณ แปด ปี เกิดจากการทำงานร่วมกันในหลายภาคส่วน ณ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะใช้นวัตกรรมเพื่อสร้างเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในทางด้านสุขภาพ ค่ะ S two S Selected Personalized Food นะคะ เป็น Personalized Food Platform ตัวแรกของประเทศไทยที่เราพูดเรื่อง Personalized Food ค่ะ Target ของเราอะนะคะ อยู่ที่กลุ่มผู้สูงวัย ผู้สูงวัยปัจจุบันเนี่ยมีทั้งกลุ่มที่ป่วยเป็นโรคในตระกูล NCD กับผู้ที่ต้องการควบคุมอาหาร แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มกลุ่มต่อมาของ Target เราก็คือผู้ที่มีข้อจำกัดทางด้านอาหารประเภทต่างๆ บางคนต้องการสารอาหารน้อย บางคนต้องการสารอาหารมากเป็นพิเศษ หรือบางคนไม่ต้องการอะไรเลยค่ะ เราเห็นข่าวอยู่เป็นประจำค่ะ ทานอาหารแล้วมีผลถึงขั้นเสียชีวิตจากการแพ้อาหาร หรือจากความประมาทเลินเล่อของผู้ผลิตอาหารโดยที่ไม่บอกว่าเขาเขามีส่วนประกอบของอะไรบ้าง กลุ่มผู้แพ้อาหาร อันนี้คือข้อมูลจริงของลูกค้าเราอะนะคะ ที่ส่งข้อมูลมาปรึกษาว่าเขาแพ้อันนั้นเขาแพ้อันนี้ทานอะไรไม่ได้เลย แล้วเขาจะทานอะไรบ้าง หรือหนักขั้นถึงขั้นลูกสาวเขาต้องพกยาฉุกเฉินติดตัวไว้ตลอดเวลาที่ออกจากบ้านค่ะ อันนี้ก็ผู้ป่วยเราจริง ๆ บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ยังไม่เข้าใจเลยว่าอาหารที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคหัวใจเช่นเขา เขาทานอะไรได้บ้าง Pain point ของคนเหล่านี้นะคะ มี สาม ข้อด้วยกันก็คือ หนึ่ง เขาไม่มีองค์ความรู้เลยเรื่องเลือกอาหาร หรือไม่สามารถเข้าถึงนักโภชนาการหรือนักกำหนดอาหารได้ อันที่สองคืออาหารเหล่านี้ที่เหมาะกับเขาว่าหาซื้อได้ยาก ไม่รู้จะซื้อช่องทางไหน มีจำนวนให้เลือกน้อย แล้วก็เทคโนโลยีปัจจุบันก็ไม่มั่นใจว่า accuracy ใช้เชื่อถือได้จริงหรือเปล่านะคะ Solution ของเราณวันนี้เราทำเรื่องการเก็บ Big Data เราให้อาจารย์ Data Science ค่ะ ออกแบบกระบวนการเก็บข้อมูลโดยที่เรามีทีมนักกำหนดอาหาร มาช่วยในการ train Data Set ของเรา เรามีข้อมูลจากสสส จากสมาคมเพื่อนโรคไต สมาคมเบาหวาน เพื่อที่จะมาเก็บข้อมูลใน Data Set หลังบ้านของเรา ให้matching ระหว่างความต้องการของผู้บริโภค กับสารอาหารที่มีในอาหารหรือสูตรของอาหาร ในเฟสแรกของเราเป็นงบประมาณของ Social Innovation เอ็น ไอ เอ เราทำหน้าบ้านในการเก็บข้อมูลแล้วค่ะ ความชอบความไม่ชอบการแพ้อาหารหรือโรคประจำตัวนะคะ อันนี้คืองบประมาณของสสส ในเฟสนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เราสามารถตอบคำถามเขาเหมือนเราถาม Chat จี พี ที แต่เราแม่นยำกว่าเพราะเรามี Data ของเราเอง ณวันนี้ระบบของเราสามารถ สามารถตอบคำถามแบบนี้ได้แล้วค่ะ โรคไตทานอาหารอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ แล้วคราวนี้ณวันนี้ยังเป็นโรคไตแบบรวมๆ วันนี้เรากำลังเก็บเพิ่มขึ้นในการว่าโรคไตระยะ ที่หนึ่งระยะ B ระยะ สาม เอ ระยะ สาม บี เป็นอย่างไร ร่วมกับโรคเบาหวานทานอะไรได้บ้าง เพราะผู้ป่วยแต่ละรายเบาหวานหนึ่งราย เบาหวานสิบรายคำแนะนำอาจจะเป็นสิบแบบก็ได้ค่ะ Position ของเราเราจะมีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์และบริการ และมีทั้งอาหารสดอาหารแปรรูป อาหารปรุงสำเร็จ เรามีความหลากหลายของจำนวนที่อยู่ภายใต้คำว่า Personalized Food ค่ะ จับตาตลาด Personalized Food มูลค่าสูงขึ้นทั้งไทยและต่างประเทศ มันอยู่ใน section ของกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาท เราคิดว่าภายในระยะเวลา สามถึงห้า ปี เราสามารถทำมูลค่าได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ เราทดสอบทั้ง บี ทู ซี และก็ บี ทู บี ที่เป็นผู้ผู้บริโภคเอง หรือเป็นที่ผู้ใกล้ชิดและผู้ดูแลผู้บริโภคเป็นกลุ่ม caregiver ค่ะ feedback ที่เราได้มาเขาดีใจมากค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้จะทานอะไรได้บ้าง ดีใจที่จะมีตัวช่วยให้เขา เขาเข้าใจง่าย แต่ว่าณวันนี้ค่ะ เรายังมีไม่มีหน้าบ้านที่สวยงาม เพราะฉะนั้นยังใช้งานยากในมือถืออยู่ค่ะ แล้วก็มีคำถามว่าถ้าเขาขี้เกียจทำอาหารเองล่ะ เราจะทำอะไรช่วยเขาได้บ้าง วัตถุดิบบางอย่างหาซื้อได้ยากในบางพื้นที่เขา แล้วก็ถ้ามันมีฟีเจอร์ที่บอกเขาว่า เขาทานอะไรไปแล้วบ้าง วันนี้จะทานน้ำตาลได้อีกเท่าไหร่ หรือเกินไปแล้วนะ อย่าทานเลย หรือทานไปแล้วต้องออกกำลังกายเท่าไหร่ มันจะดีมากค่ะ ณ วันนี้เราเก็บข้อมูลจากคนไข้จริง จากผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้เกิน หนึ่งร้อย เคสแล้วค่ะ เราเก็บจากตำราของสสสกับสมาคมเลสเซาได้ห้าเล่มในระบบเรา เรา ปัก โรงพยาบาลอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ที่ทำเครือข่ายเครื่องดื่ม low sugar เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพปักหมุดทั้งตำบลในระบบเราแล้วค่ะ อีกไม่นาน ใกล้ๆนี้โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นโครงการ food bank แล้วก็ไทยเฮลท์อะคาเดมี่ซึ่งเราเป็นนักเรียนอยู่ในไทยเฮลท์อะคาเดมี่ในโครงการสร้างผู้นำแห่งความ เท่าเทียมหรือลดลดความเหลื่อมล้ำเรากำลังทำโครงการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึง อาหารที่เหมาะกับสภาวะร่างกาย ของตนเอง แล้วก็เราไปคัดเลือกผู้ประกอบการร่วมกับสสวในการคัดเลือกผู้ประกอบการที่ผลิตอาหาร Food Innovation ในทิศทางเดียวกันกับเรามาอยู่ในระบบ แล้วก็ปลายปีจะออกงานกับสมาคม โรคไตค่ะ สิ่งที่เราตามหานะวันนี้เรารู้เลยว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design ของเรายังไม่สวยค่ะ เราต้องการทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของเราให้ดี แล้วก็เราต้องการต่อยอดในเฟสที่ สอง กับเฟสที่ สี่ ซึ่งบอทน้อยไว้เป็นพันธมิตรของเรามาตั้งแต่ต้น เรารู้แล้วว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่เราที่เราต้องการพัฒนาตอนนี้ แล้ววันนี้ เอ พี ไอ ของเราแม่นยำพอที่จะ รอ front-end มาต่อค่ะ เรามีพันธมิตรค่อนข้างหลากหลายค่ะ แล้วก็ทีมที่เริ่มจากเราคนเดียวนะวันนี้เรามีทีม partner ที่เกิดจากการ ทำงานร่วมกันในหลายภาคส่วนค่ะ ก็ด้วยความที่สุ่มเสี่ยงจริยธรรมทางการแพทย์ทำงานทุกอย่างนี่ ต้อง <laughs> คิดค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็เตรียมพร้อมมาประมาณแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทางทีมมาก ๆ เลยนะคะ เรียนเชิญท่าน commentator เลยค่ะ เชิญค่ะ ท่าน commentator ท่านไหนอยากจะแชร์หรือพูดคุยก่อนไหมคะ เชิญค่ะ
ครับอ่ารบกวนสอบถามเรื่องของพวก revenue model หรือสิ่งที่จะไปต่อยอดในการขยายผลนะครับ ว่าวางไว้ในรูปแบบใดบ้าง
จริงๆ เฟสแรกเราเริ่มต้นมาจากการมีหน้าบ้านที่เป็นแพลตฟอร์มในการขายสินค้าของเพื่อนๆอยู่ วันนี้ ตรงนี้มันอยู่ใน ไลน์ โอ เอ แต่ว่าข้อมูลมันอยู่ในเว็บแอปก็ เริ่มขายสินค้าแล้วค่ะ
เป็น
อันที่
เป็นส่วนแบ่งการขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันที่สองก็คือว่าเราสามารถ ทำเหมือน telemed ในการ consult นัดปรึกษาออนไลน์กับนักกำหนดอาหารได้ แล้วเราก็มี partner ที่เป็นผู้ปรุงอาหารสำเร็จ อาหารพร้อมปรุง ที่จะผลิตอาหารตามสูตรของสสสหรือสูตรที่เราพัฒนาว่ามันรสหวานมันเค็มจริง ค่ะ
โอเค ก็คือฝั่งฝั่งหนึ่งเหมือนเป็น Big Data ที่รวบรวมข้อมูลตรงนี้ให้ได้ประโยชน์ฝั่งฝั่งที่แบบช่วยเหลือสังคมเนาะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกึ่ง
ใช่ค่ะ
Marketplace
ใช่ค่ะ
ที่ที่เชื่อมเอ่อหรือว่าส่งคนที่รู้ว่าควรจะกินอะไรไปหาเอ่ออาหารสุขภาพที่ถูกคัดกรองมาแล้ว
ใช่ค่ะ
โดยโดยเราและนักโภชนาการหรือว่า
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วเป็น Marketplace ของ Personalized Food ค่ะ
อ่าโอเคโอเคครับ
คุณหมอมีแผนประกอบเอาเอา Data ของที่ฝั่งดูแลเอ่อสุขภาพเกี่ยวกับโรคเบาหวานอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่เราทำ เอ พี ไอ เพราะเราต้องการเชื่อม Open Data ของทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งเกษตรกร เช่นกับ พันธมิตรที่ทำเรื่อง เอ ไอ สำหรับเกษตรกร เพื่อเราจะให้เห็นเหมือนกันการ traceability ตั้งแต่ต้นทาง ไปจนถึงปลายทางที่มีข้อมูลสุขภาพว่าถ้าเขามีข้อมูลสุขภาพแบบนี้ แล้วเขาจะต้องการอาหารตรงไหนค่ะ เราโฟกัสที่ส่วนกลาง แล้วเราเปิดสองฝั่งว่าตรงไหนที่เราจะไปเชื่อมได้ค่ะ
ถ้าถ้ามองกลุ่มนี้จริงๆ มันก็มีแยกย่อยเนาะมันมีกลุ่มที่แบบหนึ่งคือทำอาหารเอง ถูกไหมครับ เราบอกสูตรเนาะกลุ่มคนที่สองคือไปซื้อของ
ใช่ค่ะ
เราก็บอกว่าไปซื้อที่ไหน
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับกับกลุ่มที่สามเราเชื่อพวกร้านพวกนี้ด้วย อันนี้ก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เราจะได้จับกลุ่มค่อนข้างกว้าง
ค่ะ
แล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้ที่เสี่ยงเป็นโรคนี้นะครับ
เราเข้ากับท่องเที่ยวชุมชนก็ได้ค่ะ เราต้องการปักหมุดร้านอาหารและเครื่องดื่มตามอัตลักษณ์ของชุมชนเพื่อสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
ตั้งทรงดีๆไปได้ไกลเลย
เป็นเป็น social enterprise ประเภทหนึ่งได้เลยครับ แล้วก็
เราจดทะเบียนเป็น Social Enterprise มาแล้วค่ะ
เป็น เรียบร้อยนะครับ
แล้วเราก็ทำมา
อ๋อ
แปด ปีในการลงไปพัฒนาเครือข่ายของเกษตรกรและผู้ประกอบการค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมดูแล้วก็คือ เอิ่มความสามารถของบุคลากรแล้วก็ Data เนี่ยมีครบแล้ว เหลือแค่การ repackage ขึ้นมา
Repackage
ใน repackage ก็คือว่ามันเหมือนของที่มีคอนเทนต์ดีอะครับ แต่ว่าอย่างที่พูดว่าต้องมี ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อ่ามาเสริมปรุงรสนิดนึง แล้วก็แล้วก็อาจจะต้องเน้นแบบว่า financial model business model อ่าเพิ่มเติมให้ให้มันชัด ผมคิดว่าต่อยอดได้เยอะเลยครับ แต่นี่ผมอยากสอบถามครับ เนื่องจากว่าอืม ทุกคนเนี่ยเป็นค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะครับที่ที่ดูแลอยู่อ่าในการที่สมมุติว่าจะมีเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็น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 เด็กๆนะครับ
ใช่ค่ะ
จะมีปัญหาอะไรไหมครับ
จริงๆไม่มีค่ะ เราพยายามสร้างทีมมาหลายครั้งก็เจอปัญหาและอุปสรรคบ้าง เราไม่ได้กีดกันว่าเราไม่ได้ทำงานร่วมกับเด็ก คือเราทำงานมากับในหลายภาคส่วน แล้ววันนี้เราก็พยายามสร้างเด็กหรือฝึกเด็กมาเหมือนกันค่ะ
ครับก็คือเอิ่มถ้าเกิดมีคนที่เข้ามาแล้วก็พยายาม
ค่ะ
modernize พยายามที่จะเข้ามาอ่ามีส่วนร่วมแล้วก็อ่าปรับปรุงแก้ทุกอย่างไปด้วยกันนี้ก็ยินดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับอืมครับเพราะผมว่าไปได้อีกเยอะเลยครับเอิ่มจริงๆต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ได้เคยคำนวณไว้ไหมครับ
ค่ะ จริงๆยังไม่ได้คำนวณทั้งหมด เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนมองเห็นความเชื่อมโยง ตอนนี้เราแยกเป็นส่วนๆค่ะ เราทำตั้งแต่ศูนย์เรียนรู้บนเกาะสมุย ทำต้นแบบโรงแปรรูปชุมชนที่อำเภอเมืองค่ะ แล้วเราก็เดินทางไปหาเกษตรกรในหลายพื้นที่ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดค่ะ
ครับอย่างนี้แสดงว่าขาด
มันแยกเป็นส่วนๆได้ค่ะ
ครับอย่างนี้อาจจะต้องเอ่อเน้นว่าหาหา ซี เอฟ โอ ท่านหนึ่งแล้วก็เอ่อ ซี เอฟ โอ ท่านนั้นแล้วก็ Business Development Person อีกคนหนึ่งผมคิดว่าเท่านี้ก็ไปได้ แน่ๆครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ พอดีเราเพิ่งเจอพันธมิตรที่เป็น ซี เอฟ โอ ซึ่งเป็นเป็นโค้ชหรือเป็นครูที่ที่มาสอนเราในโครงการหนึ่งแล้วเขามาเล่าว่าเขาชอบลงชุมชน เขาทำแบบนี้ เราก็เลยคุยกันแล้วมันจูนกันได้ ก็เพิ่งเจอกันนะคะ
นี้คุณหมอมีมีไปร่วมอะไรกับโรงพยาบาลหมื่นเตียงของเทศบาลนครเกาะสมุยไหมครับ
ยังค่ะ แต่ว่าจะเริ่มที่โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นที่นครปฐมก่อน เพราะเป็นเพื่อนที่เรียนกับไทยเฮลท์อะคาเดมี่ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะจะขยับไปโรงพยาบาลศูนย์สุราษฎร์ด้วย เพราะเราทำงานที่นั่น แล้วเพื่อนเราเป็นนายแพทย์สสจที่นั่นค่ะ
แต่ผมต่อคือคือมีความน่าสนใจ คือเนี่ยจะทำ Big Data แล้วนี่อาจจะเป็น Big Project นะ แต่ทีนี้ภายใต้ Big Project นะมันอาจจะมีแบบ Small Project เนี่ยเป็นองค์ประกอบ คือผมรู้สึกว่าไอ้ Data ที่เก็บมาเนี่ยมันมีความหลากหลายและสลับซับซ้อน บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบใช้ชีวิตง่าย ๆ ว่าอยากจะเลือกไปกินร้านอาหารอะไร
ค่ะ
ว่าไปแล้วก็อาจจะทำตัวไอ้ทันทันโทษ คล้ายๆจะเป็น recommend แบบหม่อมถนัดศรีเหรอหม่อมถนัดว่าร้านนี้ดีแต่นั้นอร่อย แต่ตอนนี้กำลังจะบอกว่าร้านเหล่านี้เป็นร้านอาหารที่มีสุขภาพดี เท่ากับเราไป accredit ก็ดี หรือเราไปแนะนำก็ดี ก็มีทั้งมุมบวกมุมลบนะ เกิดร้านนั้นเปลี่ยนเชฟหรืออะไรเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
ใช่
ซึ่งไม่แน่ใจว่านี่คือวัตถุประสงค์ของ business model ของอันนี้หรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันก็มีความน่าสนใจมาถึงผู้สูงอายุและผู้ที่มีความเสี่ยงหรืออาจจะเข้าข่ายไม่สบายเป็นโรคอยู่แล้ว
ใช่
ปรับเปลี่ยนอาหารแล้วรู้ว่าควรจะกินหวานมันเค็มยังไง อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะ อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งดังนั้น partner หรือเวลาทำงานเนี่ยมันก็อาจจะคนละกลุ่ม แต่มันก็เชื่อมโยงกันอยู่ได้ว่า ผู้สูงอายุที่ไม่สบาย ถ้าต้องเดินทางท่องเที่ยว แล้วต้องไปกินร้านอาหารเนี่ยร้านอาหารไหนคือคือคือมันมีความเหลื่อมกันอยู่หลายอย่าง
ใช่ค่ะ
แต่ที่ไอ้ตัวนี้มัน Big Data และ Big Project จริง ๆ เลยในในการขับเคลื่อน พร้อมทั้งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวและปักหมุดด้วย ผมจึงเห็นว่าเนี่ยมันมีความน่าสนใจแต่อยากจะเชิญชวนว่าอาจจะต้องมอง phase phasing ของมันนะในการขยับตัวแล้วก็ลองดูเพื่อที่เราจะสะสมข้อมูลแล้วก็คล้ายๆตอบโจทย์จากคนที่จะมาใช้แอปพลิเคชันตรงนี้ด้วยใช่เพราะถ้าไปเกาะกับโรงพยาบาลหรือเกาะกับอะไรบางส่วนเนี่ยมันก็ไปไปอีกโทนหนึ่งนะ แต่ถ้าถอกท่องเที่ยว
ค่ะ
ดังนั้นจึงฝากข้อสังเกตไว้แล้วกันครับว่า Data ที่ได้มาเนี่ยก็มีความน่าสนใจ แต่ดูว่าเรามันจะจะเคลื่อนยังไง ทีนี้ฟังดูเหมือนกับว่าอยากจะได้ทุนเนี่ยในการทำหน้าตาให้สวย
ทำหน้า
แค่
ทำ front-end ทำหน้าบ้านแล้วก็
แค่นั้นเองอย่างอื่นไม่ต้องการทุนเลยใช่ไหม
ยังมีค่ะ แต่เราสามารถแยกส่วนได้
อ่าอย่างนี้ก็
เราเรียง priority ของเราได้ค่ะ
อ่าแสดงว่ามีเงินในกระเป๋าแล้วอ่ามีขาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับไอ้ผมแซวเล่นคือคือก็เลยว่าอ๋อตรงนี้เราจะต่อยอดได้ก็ดีครับหมายความว่ามันมีทุนอื่นมาประกอบ
ใช่ค่ะ
ก็จะทำให้เราเนี่ยเดินได้ด้วยลำแข้งหรือขาของเราเองโอเคครับ
ใช่ค่ะ อาจจะต้องขออนุญาตหลังไมค์ด้วยค่ะ เพราะว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะเชิญสำนัก สิบเอ็ด ไปพื้นที่เกาะสมุยอาจจะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกัน ขอบพระคุณมากค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวพี่รัฐ
มี
อันนี้คอมเมนต์หนึ่งครับ
โค้ด
ก็คือเหมือนทางพี่ธีรัตน์บุญเวนเจอร์บอกเลยครับ จริงๆ อยากให้พี่โหน่งหาจิ๊กซอว์
หาจิ๊กซอว์ค่ะ
หาจิ๊กซอว์เพราะว่าจริงๆ ทรงดีแล้ว แต่ว่าต้องจัดทรงกันอีกพอสมควรเลย ถ้าเกิดมีจิ๊กซอว์ที่มาช่วยเติมเต็มได้ผมว่าจะดีนะครับในแต่ละส่วนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคำแนะนำมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังยัง
อ๋อค่ะ
<laughs> ยังมีเวลาอยู่ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าเกิดถามว่าตอนนี้เรามีทำไปแล้วเนี่ยมันมีกลุ่มที่มีความเสี่ยงกับ NCD เนี่ย มีกลุ่มไหนครับมีมีมีข้อมูลไหมฮะว่า หลังจากที่เขาใช้แล้วเขาทำแล้ว เอ่อผลผลลัพธ์มันดีขึ้น
คือณวันนี้ยังยังไม่มีถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า ในกลุ่มอาหารที่ที่เราขายอะค่ะมันเป็นกลุ่มอาหารรสหวานมันเค็ม เพราะฉะนั้น คนเหล่านี้เขามีความกลัวว่าเขาจะเสี่ยงต่อโรคแต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บข้อมูลเพื่อเพื่อมาทำ เหมือนการประเมินความเสี่ยงของโรคเบาหวานหรือโรคอะไร ซึ่งการประเมินความเสี่ยงของโรคเนี่ยมันมีสมาคมเบาหวานเขาทำระบบพวกอย่างนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะค่อยๆคิดต่อว่า ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันจะไปประเมินไปสู่การ prevention พวกนั้นได้อย่างไรบ้าง เป็นเป็นคำแนะนำที่ ที่จะเก็บไปทำต่อค่ะ
ผมว่า commentator ทุกท่านก็คอมเมนต์ไปแล้ว เพราะว่ามันภาพใหญ่มาก
ค่ะ
มันก็อาจจะต้องเลือกมาแล้วก็
ค่ะ
หาทางแบ่ง phase หรือว่า landing นะครับเพื่อให้เกิด
ค่ะ
commercialize ให้ได้
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ